ทุกครัวนี่ก็มัน นี่ ส่วนน้ำแกงแซ่บๆ ในบุแดงมาหลายเติบ เดี๋ยวสิมาแกงหมดแดง เครื่องทงเลย แซ่บมื้อนี้ มีแต่ไข่ตึงๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสิแกงใส่นี่พี่น้อง เฮาสิแกงใส่อันนี้ พวกอันนี้ ปลาแห้งปลาแห้งแล้วเขียดแห้งพี่น้องเอ้ย แซ่บมื้อนี้ใส่ผักคานำ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย สิลองแกงที่เขียดแห้งนี่ ใส่เขียดแห้งแล้วก็ ปลาแห้ง พวกปลาแห้งปลาเฮา ย่างไว้พี่น้องเอ้ยนี่ แกงใส่ปลาโอ้มีผักหวานใส่แห้งแซ่บพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาแกงไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บมื้อนี้
แซ่บมัน
แกงไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ตำหอมๆหัวเชียงไข่พริกกัน แซ่บอีกแล้ว อันนี้หมูแดงเฮา ไข่มดแดง เอาเลย แดง เดี๋ยวใส่ผักหอมแล้วก็ผักขาลงไปหน่อย อืม หอมดีหอมแอนป้าเห็น ใส่เนี่ย ผักขาลงนะ หอม โอ้หอมอีหลีพี่น้องเอ้ยแซ่บมื้อนี้ ฮ้อนๆเลยนี่พี่น้องเอ้ย กูตัวเลยนี่ นี่โอ้รสมาจักนี่ กินกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ แซ่บนี่แหละอาหารบ้านนาของแท้พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี อันนี้เขาจะขัวใส่ไข่พี่น้องเอ้ย กินข้ามขัวใส่ไข่รับนี่ นี่อันนี้โต๊ะขัว นี่โต๊ะขัวอยากโต๊ะขัวกับขัวใส่ไข่ตัวนี้ นี่ แซ่บหลาย
แล้ว
เด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้ เออลืมอันนั้นมันพริกใช่เนาะ ก็บอกให้ดึงสายมา
โอ้
ตัวขัวนี่ก็มัน นี่ ส่วนน้ำแกงแซ่บๆ อืม อืม นัวเลย
หอมสดชื่นเลย
อืม
แกงนี่มันบ่ได้กิน ไล่มือเลยพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ย
โอ้อากาศแดดเปรี้ยงปัง
ไม่น้องเลย ทอดดอด
ครับ
เบิ่งเอาบักพาคาก่อน
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
แต่ปักปักในปาก มันอะไรเนาะ มีแจ่วเนาะ สั่งมา อืม อืม อ่ะ ส่วนแดด อืม มัน นี่เนี่ยบ้านแบบ ฮะ มามา สดแล้ว โอ้มันอะไรเว้ย
โอ้ย
ปลาแห้ง ตัวขัวนี่ก็แซ่บ อืม โอ้ แซ่บเลยเนาะ แซ่บบ่ กาบ
อิ่มแล้ว
อันนั้นไหม กินหลายขาบอิ่มเลยเว้ย ทำแลผาดไปสามเถื่อมากินเขา อืม สดกินแล้ว
กินอ่ะ
เอาน้ำเด้อ อิ่มบ่
ฮะ
ยัง
อืม
สดกินรสอย่าง นั่งลงดิ อืม
กินเบียร์
ผักคานี่โอ้คักเนาะ นี่แหละของแซ่บ ผักคานี่
เสียนั้นไปใช้บดว่า
ปลาแห้งมันก็แซ่บไปแล้ว มีผักหวานใส่แห้งแซ่บ
ใส่ผักหวาน
บ่มี มีผักหวานโอ้ใส่
ใส่เสร็จได้ผักหวาน
อืมโคตรมันเลย จะอิ่มแล้วป่ะ ตัวขัวนี่สุดยอดเนาะ อืม
แกะเลยผักหวาน แซ่บไปเลยผักหวาน ไปแกงกับตัวขวานก็ได้แซ่บกว่าหมู
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะคอยกิน อากาศแดดโป้
เสียไปให้พวกมันกินพี่น้องเลย อ่ะฝากกันไหมฝากขึ้นมาพี่น้องเลยแซ่บบ่
แซ่บเลย
นะเบิ้ลเลยบ่